มติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยสั่งยึดเก้าอี้ประธานสภายึดสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ก้าวไกลได้ สิบสี่บวกหนึ่ง คือนายกรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสิบหก รายงานล่าสุดจากการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยโดยนพ.ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายชูศักดิ์สิรินิล รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยโดยทางกรุงเทพธุรกิจมีรายงานว่านพ.ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าที่ผ่านมาคณะเจรจาได้นำเสนอหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ต่อคณะกรรมการบริหารโดยสรุปคือคณะกรรมการเจรจาจะไปหารือกับพรรคก้าวไกลถึงตำแหน่งประธานสภาร่วมกับตำแหน่งรัฐมนตรีที่ผ่านมาเรายืนยันสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง คือพรรคก้าวไกลได้ สิบสี่บวกหนึ่ง คือนายกรัฐมนตรีส่วนเพื่อไทยได้บวกหนึ่งคือประธานสภาผู้แทนราษฎรเพียงตำแหน่งเดียวกรรมการบริหารพรรคเห็นควรยืนสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง เหมือนเดิมให้คณะเจรจาของพรรคไปเจรจาตามหลักการเดิมที่เคยเสนอตอนแรกในส่วนของการประชุมสสพรรคนั้นข้อเสนอของสมาชิกยังคงประสงค์และยืนยันว่าขอให้เจรจาตามหลักการเดิมคือ สิบสี่บวกหนึ่ง โดยพรรคเพื่อไทยควรได้ตำแหน่งประธานสภาส่วนนายชูศักดิ์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าตำแหน่งประธานสภากรรมการบริหารพรรคเห็นว่าเป็นตำแหน่งสำคัญควบคุมกำกับดูแลการทำงานของสภาต้องวางตัวเป็นกลางตอบสนองทุกพรรคมีความรู้ความสามารถมีวุฒิภาวะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายซึ่งกรรมการบริหารพรรคทราบว่าคณะเจรจาได้เสนอสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง เพราะเห็นว่ามีความเป็นธรรมให้เกียรติซึ่งกันและกันโดยพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยควรได้ตำแหน่งประธานสภาที่ประชุมเห็นควรยืนยันสูตรดังกล่าวเพื่อนำเสนอพรรคก้าวไกลในการประชุมระหว่างสองพรรควันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ซึ่งจะเป็นความชอบธรรมมีเหตุมีผลซึ่งคณะเจรจาต้องยืนในหลักการนี้นี่ไม่ใช่การแข่งแย่งตำแหน่งแต่เราเห็นความจำเป็นในการจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำและมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าการมีประธานสภาของพรรคเพื่อไทยจะทำให้สภาเดินหน้าราบรื่นเรียบร้อยทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้สมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ